โอ้สวัสดีนะครับ พี่ๆนะ ลูกค้าทุกท่าน <coughs> โอ้ย มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆนะได้ชมนะครับวันนี้ก็รีด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ทำการรีดเรียบร้อยนี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต่อท้ายนะครับ พรุ่งนี้ก็จะต่อท้าย ตัวนี้ก็เป็นไม้มะเกลือนะครับนี่อันนี้เป็นแก่นมะเกลือนะดำ ดำออกเขียวๆนะครับสีเขียวๆ เดี๋ยว ไม้มะเกลือมันชอบแตกลานอยู่แล้วเนาะ นะครับจะมีรอยแตกลานแบบนี้แต่ว่า เราก็จะเอากาวร้อนหยด นะเพราะว่ามันเป็นไม้ที่เนื้อละเอียดและเนื้อละเอียดเนียนๆแบบ ดูเนื้อของมันเห็นไหม ครับ กล้องมาโฟกัส เนื้อเขาจะละเอียดมากเลย นี่ เนื้อจะเนียน นะครับละเอียด นี่เป็นแก่น ของพี่เตาแล้วก็ตัวนี้ ของคุณลุงฮะ ตัวจริงเนื้อมันจะออกสีเขียวๆดำๆเขียวๆเหมือนลายพรางทหารนะ แต่หนักนะบอกก่อนเลยนะครับหนักนะ แก่นมะเกลือนะ จะไม่เหมือนไม้มะเกลือนะนี่เป็นแก่น นะทุกคนนี่เป็นแก่น นี่ไม้มะเกลือ ไม้มะเกลือนี้น้ำหนักมันจะเบากว่านะครับ ไม้ของมัน นะครับส่วนมากมันจะหา ไม้มะเกลือ ส่วนมากมันจะหายากแก่นมันนะเห็นไหมนี่มันมีแก่นก็ติดเดียวนี่ ดำๆเนี่ย เป็นไม้ของมันมันจะออกเนื้อมันจะออกสีเทาๆนะส่วนมากมันจะหายากนะเป็นแก่นแบบเนี้ย เป็นแก่นแบบนี้มันจะหายากส่วนมาก มันจะเหมือนแก่นมะขามอะครับ เนาะพูดง่ายๆก็คือมันจะหายากเหมือนแก่นมะขามจะหายากเหมือนกันเลย ก็คือถ้า ต้นไหนมันมีเนาะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่มันก็มีแก่นนะครับเหมือนต้นมะขามเลยนะครับ เนาะแก่นมะเกลือจะหายากเหมือนกันกับ แก่นมะขามเนาะ ไอ้นี่ผมก็ได้มาในหาไปในเพจก็เจอมาก็ได้มา เนาะเพิ่งได้มา ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือเนื้อมันแก่นกับเนื้อมันเนียนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันจะออกสีเทาๆนะครับพอเราเคลือบเงาแล้วมันจะออกสีเทาๆดำๆเข้มๆเทาๆเหมือน นะครับประมาณนี้ แต่ถ้าโดนแลกเกอร์โดนอะไรมันจะออกสีเข้มกว่านี้ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้มะค่าตัวนี้เป็นคานเหวี่ยงของพี่นัทชนน ไม้มะค่านี่ครับ มะค่าดำดำ ดำดำน้ำตาลดำดำ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นไม้ประดู่บ้านๆเรา แล้วก็เป็นผายิงหนู เดี๋ยวผมทักไปหาลูกค้านะครับนี่ เป็นผายิงหนูตัวนี้ เป็นไม้ประดู่เรา บ้านๆเราเลยชุดนี้ แล้วก็ตัวที่ยาวจะเป็นตัวนี้ตัวที่ยาว120เซน ของลูกค้าที่สั่งมาตัวนี้150เซน โอ้พี่เขาไม่รู้จะเอาไปยาวเอายาวขนาดไหนเนาะเอา150เลยก็จัดให้ไม่มีปัญหาลูกค้าขอแค่สั่งมา ตัวนี้130เซน นะครับผายิงหนู ชุดนี้จะเป็นไม้ประดู่บ้านๆเราเห็นไหม นะครับมันจะมีลวดลายของมันนะทุกคนประดู่บ้านเรา เห็นไหมมันจะมีลวดลายเป็นลายเส้นเห็นไหม สีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีลวดลาย นี่ครับ เขาจะมีลวดลายของเขานะ ลายเส้นจะเป็นลายเส้นสวยแน่นอน นี่ มันก็จะมีเอกลักษณ์ของไม้ประดู่บ้านๆแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ลวดลาย เนี่ยครับประดู่ นี่นะ นี่ครับมันจะเป็นลายเส้นสวยๆเลย นี่ครับ ลายยันลาง นี่ นี่ครับประดู่ ปึ๊บไม้ลาย ดับตัวนี้ นี่ ลายเลยนะครับ ก็รีดเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต่อท้ายนะครับ พรุ่งนี้ก็จะต่อท้าย นะครับพรุ่งนี้จะต่อท้าย เนาะพรุ่งนี้ต่อท้ายแล้วก็ กัดลาย ชุดนี้ก็จะเร่งให้มันทันก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับชุดนี้จะเร่งทำก่อน เพราะว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะว่าลูกค้าหนึ่งคือลูกค้าหยุดยาวด้วยปัญหา นะครับ บางทีลูกค้ามาต่างจังหวัดเนาะ บางทีลูกค้ามาต่างจังหวัด บางทีลูกค้าไม่ได้มาแบบนี้เนาะมันก็คือ มันหยุดยาวอย่างน้อยๆก็ต้อง13นะตั้งแต่วันที่12 13 14 15 16นะครับอย่างน้อยๆมันก็ประมาณ5วันนะดู ก็คือตัวนี้ชุดพวกนี้ก็คือผมจะเร่ง ทำให้ก่อน นะครับทำให้ก่อนก็คือลูกค้าที่เก็บเป็นเก็บปลายทางนะผมว่า ให้ลูกค้าเป็นโอนดีกว่าผมว่านะ ก็รอดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะครับก็ว่ามันจะประมาณวันที่เท่าไหร่ เนาะ ประมาณวันที่เท่าไหร่ นะแต่ชุดนี้ก็พยายามเร่งให้มันทันก่อนนะครับให้มันทันก่อนอยู่แล้ว เนี่ยครับ นี่เลย นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจผลงานก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ทักมาสอบถามผมได้เลย นะครับ สั่งทำก็ผมเก็บมัดจำนะครับตัวนี้เก็บมัดจำสำหรับเป็นงานไม้มะลิของพี่ พยากรณ์อากาศ อาจารย์ป๊อปนั่นนะก็คือกำลังมาแล้วก็ของพี่สจเปียกนะครับจเปียกปืนยาว ก็กำลังมา แล้วก็เป็น ชิงชัน นะครับก็กำลังมากับพยุงนะครับก็กำลังเดินทางมาก็คือไม้ได้ครบมาหมดแล้วกำลังเดินทางมา น่าจะใช้เวลาอีกประมาณสัก2วันมาถึงเพราะว่ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับน่าจะอีก2วันมาถึงผมนะครับ อีก2วันมาถึง ก็เดี๋ยวขึ้นงานให้เดี๋ยวก็แล้วก็จะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจผลงานไม่ว่าจะเป็นท้ายเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นรางเปล่า นะครับไม่ว่าจะเป็นงานดิบ นะครับงานดิบนี้ก็คือหมายถึง นะครับให้ผมขึ้นท้ายรางแบบนี้เนาะหรือว่าให้ผมขึ้นท้ายเซาะร่องแล้วก็ ลูกค้าเอาไปขัดละเอียดเคลือบเงาเองนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับราคาก็จะลดลงมาก็ได้เหมือนกันนะครับ ชอบแบบไหนก็ทักมาได้เลยนะครับเบอร์โทร ID Line อันเดียวกันเลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดตามทาง Facebook ก็อิสระเว้นวรรคภาพนะครับอิสระภาพนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ